คืนได้ไหมครับรามทินกระโดดฟันศอกครับเต็มๆตามด้วยเข่าขวา โอ้โหสูงจริงๆครับโซติส ไปเจาะล่างไปก็จริงๆครับวันนี้รามทินมานาฟี่หัวซ้ายยังไม่โดนเป้าครับเจอถีบโอ้โห สุด
ลูกหนักลูกแรงครับแม่โดนเตะล่างครับ แล้วเป็นมวยซ้ายด้วยครับแม่เอาแล้วโดนแล้วครับแม่เอา โอ้ยพอคืนนี่คือ
โอ้แทงเอาซ้ายครับคมๆครับรามทินเข้ามาครับ เตะสูงครับห่างครับ โอ้ยศอกครับเต็มๆหน้ายังไม่เป็นไรครับรามทินยังอยู่ครับเสียบยัดไส้อีกเป็นฝ่ายเดินบุกเข้าหาอีกครั้งนะครับรามทินครับเหวี่ยงหมัดซ้ายโซติสนี่ก็จะไม่ยอมปะทะแล้วนะครับยกนี้นี่ครับคืนได้ไหมครับรามทินกระโดดฟันศอกครับเต็มๆตามด้วยเข่าขวานะครับ นี่มีหมัดขวาครับสวนมา
หาอะไรครับลุยต่อครับ เชื่อว่าลำทินครับต้องลูกหนักๆคืนไปบ้างนะครับนี่ทั้งศอกแล้วก็แข้งด้วยครับเอาครับต้องมีลูกหนัก
ไม่ได้แตะที่คิ้วนะครับแตะที่บริเวณเปลือกตาครับเพราะฉะนั้นโอ้โหมันเกมมา ถีบไปก่อนครับรามทิน ขยับครับหลอกล่อขยับไปครับเตะขวาเกี่ยวไว้ยังไงต่อครับรามทินดึงมาจะศอกกลับ
ไฟนี้ขาดความก็เรียกว่าความดุดันนะครับที่เคยมีครับ เอาละครับแหมมีเททิ้งลงไปครับ
ติสไปหมดแล้วนะครับหมดยกสุดท้ายครับ
ไปที่มุมน้ำเงินครับ